สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราอยู่ในคาบเรียนของเรื่องคำที่มีตัวการันต์นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเนื้อหาค่ะ คุณครูมีสิ่งนี้มาให้นักเรียนทายดูค่ะว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สิ่งนี้เรียกว่ารถยนต์ค่ะ เด็กๆสังเกตคำว่ายนต์นะคะว่ามีตัวอะไรเป็นตัวการันต์อยู่ สิ่งนี้ที่กำกับตอเต่าอยู่บนหัวตอเต่านะคะ เราเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตค่ะ ส่วนตอเต่าที่มีไม้ทัณฑฆาตอยู่ด้านบน เราเรียกว่าตัวการันต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของตัวการันต์กันค่ะ ตัวการันต์คือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบน เวลาอ่านไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น ซึ่งตัวการันต์จะอยู่ท้ายคำหรือกลางคำก็ได้ค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของคำที่มีตัวการันต์ที่อยู่ท้ายคำกันค่ะ คำแรกคือคำว่า สัตว์ กีตาร์ ไดโนเสาร์ วิวา เจดีย์ ต่อมาคือตัวอย่างของคำที่มีตัวการันต์อยู่กลางคำค่ะ คำแรกคือคำว่า คอนเสิร์ต ชอล์ก การ์ตูน และกอล์ฟค่ะ เด็กๆ คะ เรามาดูคำศัพท์ที่น่ารู้กันค่ะ คำแรก แพทย์ กษัตริย์ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ สงกรานต์ โทรศัพท์ เวทมนต์ ยักษ์ อาจารย์ สมบูรณ์ สัมพันธ์ เหตุการณ์ วรรณยุกต์ ลูกศิษย์ สหกรณ์ ซื่อสัตย์ ประโยชน์ และทิวทัศน์ค่ะ เด็กๆ คะ ต่อมามาช่วยคุณครูหาคำศัพท์ที่มีตัวการันต์ที่ถูกต้องกันดีกว่าค่ะ เรามาดูตลาดคำศัพท์ของเรานะคะว่าจะมีคำไหนบ้าง เด็กๆ ช่วยคุณครูหยิบสินค้านั้นหน่อยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆ ช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ ว่าสินค้าตัวไหนที่ใช้ตัวการันต์ถูกต้องคะ เด็กๆ หยิบใส่ตะกร้าเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันค่ะ มีคำไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คำแรก กอล์ฟ วิวา อาจารย์ เจดี ยักษ์ หยิบมาถูกกันใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คุณครูขอฝากให้เด็กๆไปทบทวนเรื่องคำที่มีตัวการันต์ด้วยนะคะ หากเด็กๆมีข้อสงสัยสอบถามคุณครูเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมาตอบคำถามให้ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ